แม่
พ่อครูจะรับของหวานต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมากกว่า
อันนี้เป็น service อันนี้เป็น service
อืม พ่อครู
บอกให้เรียกว่าอะไร
พี่พี่
พี่ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะครับ พูดอะไรของคุณครับคุณเจตคิดไปเองหรือเปล่า
กูไม่ได้คิดไปเองเว้ย ดูยังไงอ่ะพ่อกูก็ต้องมีใจให้เข็ม
เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพวกครูอ่ะเขาต้องละทางโลกหมดแล้วแน่
จาน
เด่นปะ
เยอะ
พ่อครู พี่
แค่สลบแป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
อุ๊ย
ได้เวลาของหวานแล้ว
อืม
ฉันโอ๊ยแค่ฉันค่ะอ้าว รอดูไม่ไหวแล้ว ตายตายฉันตาย